ครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือเป็นแม่พญาฮีหรือแม่พญาหีนั่นเอง
ครับผม
นะครับ ซึ่งทำมาจาก เนื้อสำริดโบราณ
ครับผม
นะครับ ออกแบบตามตำราของอียิปต์โบราณเลยนะครับก็คือมีการในเนี้ยจะมี
ครับผม
แม่พญาหีอยู่ทั้งหมด11 ชิ้นด้วยกัน
ครับผม ครับผม
นะครับ คราวนี้เนี่ยก็จะมีการเทิดพระคุณแม่พญาฮีอยู่ก็จะมีศิวลึงเป็นตัวหามอยู่
ครับผม
เพราะฉะนั้นซึ่งของเหล่านี้ก็คือพ่อปู่แม่ย่านั่นเอง
ครับผม
ครับซึ่งเรา ในสายเนี่ยเขาก็จะ ครบสำหรับพ่อปู่แม่ย่า
ครับผม
พ่อปู่ก็คืออะไรพ่อปู่ก็คือพวกปลัดขิก
ครับผม
หรือศิวลึงนั่นเอง หรือแม่โยนีก็คือเป็นย่านั่นเอง
ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้น
นี่จะมาใส่กับสีผึ้งที่เรากำลังปรุงนี่คืออะไรครับ
ครับครับครับ กำลังปรุงนี่เป็นสีผึ้งพญาควย
ครับผม
ซึ่งเราหุงมาจาก โคนแท่งศิวลึงล้านปี
ครับผม
นะครับที่ซึ่งอยู่กลางถ้ำ
ครับ